สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็สิพาเพื่อนๆไปตัดใบลานเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าเนาะค่ะพี่น้อง ท้องฟ้าก็งามงาม เอาบรรยากาศดีๆมาให้ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ ก็สิพาพี่น้องไปตัดใบลานใต้หมู่บ้านค่ะ อยู่ใกล้หนองน้ำเด้อค่ะ อันนี้เป็นหนองน้ำสาธารณะเนาะพี่น้อง ลงไปข้างล่างพู้นล่ะพี่น้อง อยู่ใต้หมู่บ้านเลยค่ะ นี่ก็เดินทางอีกสักพักหนึ่งค่ะ กำลังสิฮอดแล้วค่ะ ก่อนจะถึงหนองน้ำก็สิผ่านทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกหลายอย่างค่ะ ช่วงนี้แล้วไร่แล้วนาเนาะค่ะพี่น้อง ชาวนาทางนี้ก็สิปลูกอ้อย ปลูกมัน ปลูกมันสำปะหลังค่ะพี่น้อง หรือว่ามันฝรั่งเนาะค่ะ ปลูกข้าวนำแหน่ค่ะ ข้าวนาปังเนาะค่ะ แล้วแต่ละอาชีพที่เพิ่นถนัดค่ะ อันนี้ก็เดินทางมาฮอดแล้วค่ะพี่น้อง แถวบ้านจะเรียกว่าหนองขาวค่ะพี่น้อง เป็นหนองน้ำสาธารณะค่ะ จะเชื่อมโยงระหว่างหมู่บ้านที่สาวอีสานอยู่ค่ะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งจะติดอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ เป็นหนองน้ำใหญ่เด้อค่ะ ตรงนี้ก็สิมีทั้งต้นตาลต้นลานค่ะพี่น้อง ต้นสะเดาค่ะ แถวนี้บ่ได้เกิดขึ้นเองเด้อค่ะพี่น้อง มีพระค่ะ มีพระเพิ่นมาปลูกไว้ให้ใช้ค่ะพี่น้อง เพิ่นอนุรักษ์เนาะค่ะ ใบลาน คนอื่นอาจสิบ่ได้ใช้ประโยชน์จากใบลานค่ะ แต่มื้อนี้สาวอีสานก็สิมาใช้ประโยชน์ค่ะ เอาไปทำหลังคาเด้อค่ะพี่น้อง หลังคากระท่อมน้อยค่ะ เอาไว้กันแดดกันฝนเนาะค่ะ เอาไว้เฮ็ดกระท่อมเก็บแตงค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นต้นตาล บางต้นก็ออกลูกแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นสิปลูกไว้ริมสระค่ะ ตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นมาปลูกให้ค่ะ มาปลูกไว้ค่ะ ก็ใช้ประโยชน์ค่ะ ได้หลายอย่าง ชาวบ้านก็มาใช้ประโยชน์จากใบลานนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหนองน้ำสาธารณะเด้อค่ะพี่น้อง ห้ามจับสัตว์น้ำค่ะพี่น้อง ห้ามจับค่ะ เพิ่นอนุรักษ์ไว้ค่ะ ให้ขยายพันธุ์ค่ะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศรอบๆหนองค่ะพี่น้อง อยู่กับธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้อง นี่มีทั้งต้นตาล นี่ค่ะ ต้นตาลก็ออกหน่วยแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ฝั่งขวามือนี่ก็สิเป็นไร่อ้อยทั้งหมดเลยค่ะ เขียวๆนี่ค่ะ เป็นไร่อ้อยค่ะ เบิ่งพี่น้อง ผักเกษตรค่ะ เกษตรงามหลายค่ะพี่น้อง หลายหลายผักเกษตรค่ะ เดี๋ยวสาวอีสานก็สิลงไปเอาค่ะพี่น้อง ไปเอามาทำพันธุ์ค่ะ เอาไว้ปลูกที่สระนะคะ สระที่สวนแตงค่ะ นี่ค่ะผักเกษตร อันนี้เกษตรน้ำเด้อค่ะพี่น้อง บ่กล้าลงไปลึกค่ะ เพราะว่าหนองน้ำค่อนข้างลึกเด้อค่ะ จะอยู่แค่ตลิ่งค่ะ นี่ก็สิเอาไปทำพันธุ์หน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง เอาไปปลูกค่ะ หลายคักค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ ขยายพันธุ์ง่ายค่ะผักเกษตร อันนี้ปลูกไว้ก็เป็นอาหารของปลาเนาะค่ะ แล้วก็ให้ปลาเพิ่นมีที่หลบแหน่ค่ะ งามคักค่ะพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆค่ะ แต่ก็บ่กล้าลงไปเนาะค่ะ หนองน้ำมันลึก ค่ะ ก็ได้พอสมควรแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็สินำเอาไปเก็บไว้ในรถก่อนค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกที่สระน้ำที่เลี้ยงปลาอยู่สวนแตงค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ พันธุ์เกษตรเนาะค่ะพี่น้อง ถือเอาไปปลูกค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อค่ะพี่น้อง ไปเก็บใบลานกันค่ะ กิ่งก้านของใบลานก็ค่อนข้างมีหนามเด้อค่ะ หนามแหลมคมค่ะ ก็ระวังนิดนึงค่ะพี่น้อง
ทั้งใหญ่ทั้งหนักค่ะพี่น้องใบลาน สาวอีสานก็ได้ใบลานพอสมควรแล้วค่ะ ก็ได้เต็มหลังรถแล้วค่ะ ได้พอไปมุงหลังคากระท่อมน้อยเก็บแตงแล้วค่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวอีสาน Channel ค่ะพี่น้อง ค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ถ่ายทำเกี่ยวกับใบลานเนาะค่ะพี่น้อง ประโยชน์ของใบลานเอาไปทำมุงหลังคาเนาะค่ะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีค่ะ